ทีนี้เปลี่ยนบรรยากาศพาคุณผู้ชมไปดูความสวยงามความละลานตากับขบวนพาเหรดวัฒนธรรมไทยจีนมุสลิมนะครับของชาวเลที่ก็บอกว่ายิ่งใหญ่กว่า 600 คน พร้อมขบวนเรือเปิดเลเขเรือในเทศกาลลานตาลันตาครั้งที่ 19 จังหวัดกระบี่ครับ นี่เป็นภาพของขบวนพาเหรดศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมประจำริ้วขบวนนะครับชุดธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่วัฒนธรรมอันรุ่งเรือง มีผู้เข้าร่วมกับขบวนนี้ประมาณ 600 กว่าคนเลยทีเดียว แล้วก็มีขบวนเรือเปิดเลเขเรือ 123 ลำนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเทศกาลลานตาลันตาครั้งที่ 19 ประจำปี 2567 จัดขึ้นภายใต้แนวคิดธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ วัฒนธรรมอันรุ่งเรืองนะครับนำขบวนโดยนางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม พร้อมด้วยนายสมชายหานภักดีปฏิมา ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่ ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม หัวหน้าส่วนราชการ รวมถึงมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานอย่างคับคั่งนะครับ ณ ชุมชนเมืองเก่า เทศบาลตำบลเกาะลันตาใหญ่ อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่นะครับ งานเทศกาลลานตาลันตาเป็นหนึ่งในงานเทศกาลประเพณีที่กระทรวงวัฒนธรรม มุ่งผลักดันเพื่อยกระดับสู่ระดับชาติและนานาชาติทำให้เทศกาลนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์สร้างเสน่ห์วิถีไทยครองใจคนทั้งโลก เป็นการท่องเที่ยวแบบเชิงวัฒนธรรมนะครับของจังหวัดกระบี่เพื่อนำไปสู่ความยั่งยืน ช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านและชุมชน กระตุ้นเศรษฐกิจตามนโยบายของรัฐบาลครับ
ภายในงานนะคะ นอกจากจะมีขบวนพาเหรดแล้วค่ะ ก็ยังมีการแสดงทางศิลปวัฒนธรรมของนักเรียน ลานวัฒนธรรมท้องถิ่น การแสดงดนตรี ลานราตรี จุดเช็คอินเทศกาลลานตาลันตา นิทรรศการพหุวัฒนธรรมเกาะลันตา รวมถึงมีการแข่งขันการละเล่นพื้นบ้าน และการสาธิตทำอาหารพื้นถิ่น โดยภูมิปัญญาท้องถิ่น ได้แก่ชาวเลสาธิตเมนูข้าวมันปลากระบอกแดดเดียว
ครับ
ชาวไทยจีนค่ะเขาก็สาธิตเมนูปลาเจี้ยนเต้าเจี้ยว
อืม
และก็ชาวไทยมุสลิมเขาสาธิตเมนูขนมต้มใบมะพร้าวค่ะ